สวัสดีครับ พบกับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ใครหารถครอบครัวแบรนด์โตโยต้าอยู่ ผมมีคันหนึงเลยราคาร่วงลงมาเยอะๆ คันนี้คือที่เขาเรียกกันว่า Fortuner โฉมไฟย้อยนั่นเองนะครับ เจ้านี่คือ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันสิบสี่ ครับ ราคาออกห้างป้ายแดงจาก หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ขายเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และคนก็เลือก Fortuner กันเยอะนะจะเห็นว่าบนท้องถนนเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับ เพราะเขาขึ้นชื่อเรื่องหนึ่งนะครับ สมรรถนะที่ดี สอง แบรนด์ Toyota นะครับ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็น Fortuner เนี่ยอึดถึกทน ใช้งานยาวๆ ปัญหาไม่จุกจิก และซ่อมถูกด้วย เดี๋ยวผมพามาชมเลย วันนี้จะพามาชมว่ารถคันนี้น่าใช้ไหม และมีตำหนิอะไรบ้าง ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอท คอม
มาครับ เรามาเริ่มต้นชมเจ้า Fortuner คันนี้กันก่อน ก่อนอื่นเลยผมพาไปดูตำหนิก่อนดีกว่า ตากล้องตามพี่มา รถเข้ามาใหม่ครับ ก็มีตำหนิบ้าง อย่างแรกเลยคือตรงนี้ครับ เหมือนไปเบียดอะไรมานะ แล้วก็อันเนี้ยมันเหมือนถลอกไปนิดนึงนะ แต่ว่าผมจะบอกงี้ครับ ตรงเนี้ยมันเป็นพลาสติกครอบเฉยๆนะคุณผู้ชม มันไม่ใช่ตัวถังของรถนะครับ มันเป็นพลาสติกที่ครอบอยู่บนตัวถังของรถอีกทีนะ อันเนี้ยไม่ยากนะครับ ก็แค่ทำสีนะครับ ชิ้นนี้ใหม่ ตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้ก็อาจจะเกิดจากสะเก็ดหินที่ดีดจากล้อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่มาครอบซุ้มล้อไว้นั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่ตัวรถนะครับ สังเกตเสียงนะ มันจะต่างกัน เสียงเหล็ก กับเสียงพลาสติก เห็นไหมครับ คือเบียดมาเฉพาะโซนที่เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะครับ ตำหนิรถก็จะมีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็สวยๆเลยนะครับ มาดูกัน กระจังหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้มาพร้อมนะครับ อ่ะ มีกระจกงวงช้างให้มาด้วยไว้ดูด้านข้างรถกับด้านหน้าตัวรถนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามพัน ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า พร้อมแรงบิด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร เกียร์ ห้า สปีด รหัสเครื่องยนต์คือ หนึ่ง เค ดี ที่เขาว่ากันว่าทนกันสุดๆนะ ใช้กันได้เป็นหลักล้านกิโลยังใช้งานกันอยู่เลยนะครับ ปัญหาไม่จุกจิก เครื่องยนต์ก็ทำงานนิ่งๆเลยนะครับ ผมสตาร์ทรถไว้ตลอดเวลานะครับเข้ามาดูนี่นะครับ ตากล้องตามมา เลเบลนะ ยังอยู่นะครับ แล้วก็ดูที่ฝากระโปรงนะครับ มาดูโครงสร้างกัน น็อตฝากระโปรงอ่ะไม่เคยแกะขันไขเลยนะครับ แผงข้างไม่เคยไขนะ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ แผ่นเพจนะครับ ไม่มีการแกะขันไขนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลเวลมอกอยู่ครบคานครับ คานสวยๆ นี่ น็อตไม่แกะ แล้วก็นี่อาร์คคมๆนะ ด้านหน้า ซีเรียลคมๆนะครับ คานไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับอ่าดูที่ฝั่งนี้ต่อนะ เข้ามา น็อตไม่มีแกะขันไขนะครับ แผงข้างน็อตฝากระโปรงไม่มีไขนะครับ ดูด้านหน้านะครับนี่ โตโยต้านะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยนะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ รูกลมๆ ไม่มีการบิดเบี้ยว เลเวลน้ำยาแอร์ยังอยู่นะครับ แต่ว่า พูดตรงๆนะ ก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจัดการให้นะครับ ถัดมาดูกันต่อนะครับ ล้อจะเป็นล้อเดิมอยู่นะ เป็นล้ออัลลอยขอบ สิบเจ็ด ซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้าหกห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ยางของ Bridgestone Dueler นะครับ กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยม่านกันสาดเจ้าของเดิมติดมาให้พร้อมนะครับ ก็เวลาจอดไว้แง้มกระจกอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเปิดออกมานะ ก็ยังไม่เห็นว่าเราเปิดนะ เพราะว่าไอ้กันสาดมันบังให้อยู่ครับ roof rack มีมาให้นะครับ ยังอยู่ครบๆ บันไดเสริมข้างมีมาให้นะครับ โอเคเลยด้ามจับประตูเป็นโครเมียม พร้อมเขาติดตัวกันรอยมาให้นะครับ เวลาคนใส่แหวนหรืออะไรจะขึ้นรถนะ ถ้าไปเปิดปกติถ้าไม่มีตัวนี้นะ มันจะไปขูดกับสีรถนะ สังเกตนะรถหลายๆคันก็จะมีรอยเยอะนะครับ อย่างอันนี้เขาติดมาให้แล้วนะ ก็ถือว่าช่วยให้เราแบบ ดูแลรักษารถได้เป็นอย่างดีแหละนะ ไม่มีรอยขูดนะครับอ่ะถัดมาไปดูท้ายรถกันครับ ทางด้านท้ายรถครับ นี่ไฟท้ายก็จะเหมือนย้อยๆลงมานะ เขาเลยเรียกกันว่าโฉมไฟย้อยนะครับ ด้านหลังก็ด้านใต้ก่อนเลยแล้วกัน ก็จะมีล้ออะไหล่ให้มานะครับ คันนี้ให้กล้องมองหลังมาจากโรงงานนะครับ โลโก้ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นปัดน้ำฝนด้านหลัง เพราะว่ารถประเภทนี้นะครับ พี พี วี นะ สังเกตว่าท้ายเขาจะแบน พอท้ายเขาแบนเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ย มันจะเอาฝุ่นเอาอะไรก็ตามมากองกันด้านหลัง ไม่ว่าจะเป็น อะไรอะฝนตกหรือสถานการณ์ที่แบบแห้งๆปกติ แต่ฝุ่นมันจะมากอง เพราะฉะนั้นถ้ามันมัวนะครับ เราก็ปัดเลยนะครับ ให้มันใสเราจะได้มองด้านหลังชัดเจนเนาะ แต่ถ้าขับกลางคืนกลัวไฟใครก็ตามอาจจะมาทำให้เราแสบตานะ ก็ปล่อยไว้ไม่ต้องปัดก็ได้นะครับ แต่ส่วนมาก Fortuner นี่แหละทำคนอื่นเขาตาบอดนะครับผม มา มาดูกันต่อ เปิดขึ้นมาครับฝาท้าย โช้คฝาท้ายทำงานสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็นี่นะครับ การโดยสารก็จะเป็นการโดยสารสามแถวนะครับ แล้วมองเข้าไปเนี่ยเขาก็จะให้เป็นแอร์ราวมานะทั้งสามแถวเลยนะครับตัวเบาะนะครับแถวที่สามก็จะเป็นสองที่นั่งนะครับซึ่งสามารถพับได้นะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเขาให้เป็นแผ่นยางมาด้วยนะครับ เข้ามาดูสภาพพรมก่อนแล้วกัน สภาพพรมสวยมากๆครับคันนี้ คือคันนี้สภาพค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพับเบาะให้ดูนะครับวิธีพับเบาะง่ายๆนะครับก็ดันตัวนี้แบนปุ๊บแล้วก็มีตัวดึงนะครับดึงขึ้นมาเลยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวเกี่ยวนะครับเราเอาตัวนี้นะครับ ไปเกี่ยว แล้วก็ดึงให้แน่นเอาตีนตุ๊กแกแปะนะครับ เบาะก็จะพับขึ้นด้านข้างแบบนี้นะครับโอเคมาดูโครงสร้างกันต่อนะฮะ น็อตฝาท้ายคันนี้ไม่เคยแกะขันไขนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ โครงสร้างสวยๆเลย โอเคนะครับคุณผู้ชมถัดมาผมพาเข้าไปดูต่อภายในตัวรถตามผมมาครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Fortuner ครับก่อนอื่นเลยก็พื้นที่ Headroom ก็เหลือเยอะๆอยู่แล้วนะครับรถสไตล์นี้นะครับผม สภาพนะครับมาดูคอนโซลก่อนคอนโซลสวยมากนะ อันนี้คือไม่มีแม้กระทั่งรอยขนแมวเลยนะครับ แอร์แบ็กไม่เคยระเบิดมาก่อนนะครับมีเกียร์หน้ารถนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับนับเลยหนึ่ง สองนะครับสาม สี่แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับห้าแล้วแผงข้างเป็นหกนะครับด้านหน้าที่วางแก้วหกแก้วนะครับเจ้า Fortuner นะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับสภาพก็สวยงามใช้ได้นะครับนี่ครับ แต่ว่าฝั่งผู้โดยสารจะเป็นเบาะอัตโนมือนะครับ ก็ต้องเลื่อนเองนะครับนี่นะครับ ตรงกลางหน้าจอจาก Toyota นะครับอันนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้ด้วยแล้วก็แสดงผลกล้องมองหลังนะครับด้านบนจอตัวนี้นะครับ display นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าน้ำมันคงเหลือในถังวิ่งได้กี่กิโลบอกเข็มทิศนะอ่าแล้วก็บอกด้วยว่าค่าเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อลิตรรวมถึงมีค่า average แล้วก็ค่า real time ด้วยนะครับแล้วแต่จะเปิดแล้วก็นาฬิกาอยู่ในนี้นะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ อันนี้ก็ระบบก็ให้มาครบดีนะครับแล้วก็การใช้งานง่ายนะครับตัวนี้เห็นอยู่ใน Toyota หลายๆรุ่นเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังนะครับมีปุ่ม traction control มี power outlet สองช่องมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบออกมาให้มีที่วางของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับพนักวางแขนนะครับอันนี้ก็เป็นไฟเบอร์ขึ้นรูปนะครับที่เก็บของก็ใหญ่พอประมาณนะครับ กระจกจะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ไอ้ปุ่มหมุนๆด้านข้างตรงนี้ก็คือไฟของหน้าปัดนะครับ ซึ่งบางทีอ่ะเราอยากให้มันมืดเนาะแล้วก็ dim ลงไปได้นะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมถัดมา ไปดูเบาะแถวสองครับ เบาะแถวสองนะครับสามารถปรับพับได้นะครับก็แค่ดึงตัวด้านข้างนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้ นี่ เราก็ขึ้นไปนั่งเบาะแถวสามได้สบายๆแล้วนะครับคุณผู้ชม สมมติปุ๊บพับลงมา ก็แค่นี้แล้วสามารถปรับเอนได้โดยประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันติดเบาะแถวสามเนาะแต่ถ้าไม่ติดเบาะแถวสามเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู สามารถเอนได้แบบ เห็นไหมเอนนอนได้เลยนะแล้วแต่ชอบนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะก็เป็นเบาะหนังนะสภาพก็สวยงามดีนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะมีที่วางแขนให้มาด้วยนะครับนี่นะครับ ที่วางแก้วจะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแอร์ราวนะแถวสองกับแถวสามจะเป็นแอร์ราวสามารถควบคุมได้เดี๋ยวผมเปิดลมให้แรงหน่อย ลมแรงมากเลยนะ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็อัปเกรดมานะจากตอนปีก่อนปีศูนย์แปดนะ Fortuner แอร์มันอยู่ข้างหลังใช่ไหมคือ Toyota เขาอัปเกรดอย่างนี้เอาจริงแอร์มันอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมแหละแล้วเขาต่อท่อนะครับขึ้นมาเพื่อเอาลมออกทางด้านแอร์ราวนะครับ อ่าเพดานคันนี้สวยๆไม่มีการเจิมมาก่อนนะ ถัดมาเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับมาครับ มาครับไปทดลองขับกันก่อนอื่นเลยให้ดูกล้องมองหลัง นี่นะภาพยังชัดอยู่นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมเปิดมาตรวัดน้ำมันเรียลไทม์ไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม คือ Fortuner คันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามัน มันเป็นสไตล์รถที่ขับง่ายมากนะ ออกถนนกันนะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์ดีเลยครับเนี่ย คุ้นเคยเพราะว่าผมก็เคยมีคันหนึ่งนะขับทุกวันจนจำ feel มันได้ feel มันจะประมาณนี้แหละ นะ โช้คไม่มีเสียงนะครับ รถก็สมบูรณ์ดีนะช่วงล่าง ตอนที่เราเร่งเมื่อกี้ก็เครื่องเกียร์ก็สมบูรณ์ดีนะครับ แล้วเราก็นั่งอยู่สูงจากพื้นพอสมควรเลยครับคุณผู้ชมผมเห็นไปถึงนู่นน่ะรถคันข้างหน้านู้นเลยอะอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมรับรู้ได้เลยนะฮะ นี่คือข้อดีของรถ พี พี วี นะครับก็คือนั่งสูงจากพื้นถนนพอสมควรเลยฮะ ขึ้นคอสะพานนะครับให้ฟังอีกรอบ น่า ก็เป็นรถคันหนึ่งที่สามารถใช้ได้ทุกโอกาสนะครับขับทุกวัน ขับใช้งานใช้ขนของไปเที่ยวเหนือล่องใต้ได้ครบหมดเลยนะครับ และราคาที่ประหยัดลงมาเยอะด้วยนะครับ โอ้ feel ดีนะครับ แล้วเครื่อง เค ดี นะก็ต้องบอกงี้ครับ ทนมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอาไป remap อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบแรงแล้วก็ประหยัดกว่าเดิมอีกนะคุณผู้ชม เนี่ยค่าเฉลี่ยน้ำมันเนี่ยผมก็เปิดไว้ดูตลอดเวลานะหน้าจอที่ผมบอกเนี่ย ลอยๆอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ สิบห้า โลลิตรนะครับ แล้วก็เอเวอเรสต์นะเจ้าของเดิมเขาใช้ไว้ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่แล้วเพราะว่าดีเซลอะ รัฐบาลช่วยพยุงราคาน้ำมันอยู่ตลอดเนาะ ไม่ข้าม สามสิบ สักทีนะ ขับรถดีเซลก็ได้เปรียบกว่าชาวบ้านตรงนี้นะครับ ก็โดยรวมก็รถคันนี้ก็ดีครับ เป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกหนึ่งที ตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้ก็ต้องบอกว่ารถเข้ามาใหม่ๆนะ ก็ต้องมีตำหนิให้เห็นบ้างเป็นธรรมดา แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากทดลองขับเจ้า Fortuner คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้ รบกวนช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปางวิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ